มีชื่อติดคิงคัพแล้วเป็นการติดทีมชาติหนแรกด้วย
ก็ต้องอย่างแรกก็ต้องขอบคุณมิโก้ครับที่ให้โอกาสผม ผมก็อย่างแรกก็ดีใจ คือตั้งแต่เล่นบอลมาก็อยากติดทีมชาติไทยตั้งนานแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดสูงสุดของชีวิตนักกีฬาของผม ตั้งแต่ผมเล่นบอลมาครับก็ก็ถือว่าดีใจมากแล้วก็ เป็นสิ่งที่ ที่ดีสำหรับทุกคนแหละครับที่ที่ที่มีโอกาสติดทีมชาติ ผมก็ต้องต้องมีคนที่พยายามทำเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือได้มีโอกาสแข่งหรือในฐานะไหนก็ได้ครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่เพื่อ เพื่อแฟนบอลทุกคนครับ
เป็นเพราะผลงานกับต้นสังกัดที่ผ่านมากับแบงคอกด้วยหรือเปล่า
ก็เราก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วพี่กับสโมสรไม่ว่าจะมีโอกาสได้เล่นหรือว่าใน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 ฐานะที่เราฝึกซ้อมอะไรไง ก็ตอนที่เราได้แข่งก็ถือว่าผลงานของผมก็ถือว่ารู้สึกตัวเองว่าทำได้ดี แต่เราไม่ได้มองถึงว่าเราต้องติดทีมชาติประมาณนี้ครับแต่มีคนพูดถึงก็เราก็ดีใจ
ครับ
แต่ก็เหมือนผมบอกครับ เราก็พยายามทำเต็มที่ทุกวันให้สโมสรแล้วถ้าโอกาสมาก็ดีใจเพราะตอนนี้ก็ถึงว่าโอกาสมาเราก็พยายามทำเต็มที่ครับ
กับฤดูกาลใหม่ที่เริ่มต้นขึ้น
ก็ปีนี้เสริมทัพเยอะมากเลยครับ ก็ก็ต้องต้องต้องลุ้นให้ดีกว่าปีที่แล้ว ก็ปีที่แล้วเราจบอันดับแปดก็ปีนี้ผมคิดว่าถ้าถ้าดูผู้เล่นในทีมตอนนี้ผมคิดว่าถ้าต้องหนึ่งในห้าครับ คือเราเป้าหมายทุกคนก็ต้องพยายามได้แชมป์สักถ้วยหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าถ้ามองอย่างน้อยเราก็ต้องหนึ่งในห้าได้ครับปีนี้แล้วผมหวังว่า ด้วยนักเตะทุกคนในทีมก็เราทำได้ครับพี่ครับ
แล้วกับทีมชาตินะครับคิงคัพที่เราไม่ได้แชมป์มานานมาก
ก็อ่าก็เป็นอีกอีกอีกก้าวหนึ่งที่ที่น่าคือนักเตะทุกคนก็ผ่านประสบการณ์มาดีในช่วงหลังๆในชุดทีมชาติก็ถือว่าพี่ๆน้องๆก็ทำงานก็ได้ดีมากแล้วก็คือโมเมนตัมมันมันมันต่อเนื่องเป็นทีมครับ แล้วก็ผมก็เป็นอีกคนนึงที่ถ้ามีโอกาสได้ได้ช่วยทีมใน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 ฐานะไหนผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้แชมป์ ก็เรื่องข้างนอกก็ต้องขอบคุณพวก เพื่อนๆหรือว่าแฟนบอลที่ชมเราเยอะแล้วก็ในฐานะของนักกีฬาเราก็พยายามทำเต็มที่แต่เรื่องอย่างอื่นเราก็ ก็ต้องขอบคุณอย่างเดียวครับเราไม่รู้พูดอะไรไงว่ามีคนชมแล้วก็ดีใจครับพี่
โอเคงั้นฝากให้สาวๆตามกรี๊ดเราในคิงคัพหน่อย
ก็ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือแฟนแฟนบอลทั่วไปครับพี่ผมก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆเพราะคิงคัพก็เราได้หวังแชมป์อยู่แล้วปีนี้ก็ อยากให้เข้ามาเชียร์กันไม่ว่าจะเป็นผมหรือเพื่อนร่วมทีมครับก็อยากให้มาเข้ากันช่วยเชียร์กันเยอะๆครับ
ถามหน่อยค่ะรู้สึกกดดันไหมกับอย่างชับปุยคนนี้เขาแบบติดทีมชาติเพราะว่าหน้าตาดีไม่ใช่เพราะฝีมือดีแล้วแบบด้วยความที่หลายๆคนก็มองว่าเราหน้าตาดีเหมือนกันเรากลัวมากไหมกดดันไหม
ก็ มันก็ต้องมีอยู่แล้วพี่ก็เราเราเป็นลูกครึ่งคนอาจจะหวังว่าเราอาจจะต้องดีกว่าคนไทยหรือประมาณนี้แต่ในในไทยตอนนี้ก็มีลูกครึ่งประมาณ เจ็ดแปด คนนะที่ผมที่ผมนึกถึงก็ ผมกับชาเบิร์ตก็มีโอกาสได้ทีมชาติก็ถือว่าเราก็โชคดีแล้วก็พยายามทำเต็มที่แต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่ผลงานมากกว่าเพราะเราก็เคยร่วมกับพี่โก้มาแล้วพี่โก้คงรู้ว่าคนไหนจะเหมาะกับฟุตบอลสไตล์ของเขาหรือว่าคนไหนจะไม่เหมาะประมาณนี้ครับ แต่คนอื่นว่าจะพูดยังไงผมก็ต้องต้องรับคำชมหรือว่าคำด่าอะไรแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับมันมันมาด้วยฐานะนักฟุตบอล แต่ผมคิดว่าด้วยตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ที่ฟุตบอลมากกว่าครับไม่ใช่แบบเรื่องอย่างอื่นเพราะฟุตบอลไทยกำลังบูมด้วยครับก็เลยแบบว่าคนก็ต้องมองถึงชับปุยกับผมว่ามาเพราะหน้าตาแต่เราก็เต็มที่แล้วพี่เราก็มีโอกาสตอนนี้เราก็ทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเราก็ค่อยว่ากันใหม่แต่ ว่าโอกาสนี้ก็ผมก็พยายามทำเต็มที่เพราะผมรัก